สวัสดีค่ะ โรงเรียนสวีวิทยา ยินดีต้อนรับคณะผู้ประเมินภายนอก สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชนทุกท่าน เข้าสู่รั้วม่วงเหลือง สถานศึกษาที่ให้โอกาสทางการศึกษาแก่ผู้เรียน ในการพัฒนาตนเองอย่างเต็มตามศักยภาพ เพื่อสร้างคนดี คนเก่ง และมีความสุข ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนสวีวิทยา สถานศึกษาน่าอยู่ การเรียนรู้คู่คุณธรรม โรงเรียนสวีวิทยาเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษประจำอำเภอสวี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานีชุมพร ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเอ็ด ตั้งอยู่ณเลขที่ ห้าเก้าเจ็ด หมู่ ห้า ตำบลนาโพ อำเภอสวี จังหวัดชุมพร บนเนื้อที่ สิบหก ไร่ สามงาน เก้าสิบเอ็ด ตารางวา มีพระพุทธชัยพรพัฒนสวี สุวัตถีศึกษากรมุนินทร์ เป็นพระพุทธรูปประจำโรงเรียน วิสัยทัศน์ จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ บูรณาการทักษะชีวิต บริหารจัดการด้วยนวัตกรรมสู่มาตรฐานสากล ภายใต้การมีส่วนร่วม ตามศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน คติพจน์ วิริเยนะ ทุกขมเจติ คนล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร อัตลักษณ์ มีวินัยใฝ่เรียนรู้คู่ความดี เอกลักษณ์ สร้างสรรค์การศึกษา บรรยากาศน่าอยู่ การเรียนรู้คู่คุณธรรม สีประจำโรงเรียน สีม่วงเหลือง สีม่วง หมายถึงสีที่แสดงถึงความร่มรื่น ร่มเย็น สีเหลือง หมายถึงสีที่แสดงถึงแสงสว่างดุจดวงประทีปแห่งการศึกษาเล่าเรียน โดยมีคณะผู้บริหารสถานศึกษาที่มีวิสัยทัศน์ และเป็นนักปฏิบัติสู่การพัฒนา ภายใต้การนำของ นางพรพนาแดงสกล ผู้อำนวยการโรงเรียนสวีวิทยา นางอัมพันธ์พรหมสวัสดิ์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณและแผนงาน นางสาวรณิษฐาหนูภักดี รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลและกิจการนักเรียน นางวันจันทร์บุญเกิด รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป และนางสาวเกตวดีบุญเปีย รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ โรงเรียนสวีวิทยา จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อสร้างคนเก่งให้มีความรู้ความสามารถอย่างหลากหลาย เป็นคนดีของสังคม และมีความสุขในการดำรงชีวิต โดยโรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรมัธยมศึกษาตอนต้น ประกอบด้วย ห้องเรียนพิเศษโครงการวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม ห้องเรียนพิเศษโครงการ Mini English Program และห้องเรียนทั่วไป หลักสูตรมัธยมศึกษาตอนปลายประกอบด้วย ห้องเรียนพิเศษโครงการวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม ห้องเรียนทั่วไป สี่แผนการเรียน ได้แก่ แผนการเรียนวิทย์คณิต แผนการเรียนศิลป์คณิต แผนการเรียนศิลป์ภาษาจีน และแผนการเรียนศิลป์สังคม โรงเรียนสวีวิทยา มุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียนไปสู่เป้าหมายของการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ โดยคำนึงถึงชาติ ศาสนา ศิลปะ ขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรม กีฬา ความปลอดภัย ความมีโอกาส และความเสมอภาคทางการศึกษา รวมทั้งมีสมรรถนะที่สำคัญ จำเป็นสำหรับโลกยุคใหม่ โดยมีรายละเอียดดังนี้ มาตรฐานที่หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ ให้เกิดสมรรถนะของผู้เรียนทั้งห้าด้าน ได้แก่ ความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการคิด ความสามารถในการแก้ปัญหา ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต และความสามารถในการใช้เทคโนโลยี ผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning รวมถึงมีการจัดทำโครงการที่ส่งเสริมสมรรถนะ ห้า ด้านของผู้เรียน เช่น โครงการพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้และทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กิจกรรมส่งเสริมทักษะด้านวิชาการ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ กิจกรรมบูรณาการความรู้สู่โลกกว้าง อี เอส ซี Learning Trip ค่ายอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ กิจกรรม English Camp กิจกรรม เอ็ม อี พี Camp กิจกรรมวันสุนทรภู่สู่วันภาษาไทย กิจกรรมตอบปัญหาวันระพี กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมค่ายวงโยธวาทิต กิจกรรมสืบสานประเพณีประดิษฐ์กระทงลอย พบว่ามีสมรรถนะของผู้เรียนทุกด้าน เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด และมีความต่อเนื่องในทุกปีการศึกษา โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมเรียนรู้ที่ส่งเสริมคุณลักษณะที่พึงประสงค์ แปด ประการ รวมถึงมีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ได้แก่ โครงการส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ โครงการค่ายพักแรมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือ เนตรนารี ยุวกาชาด ผู้บำเพ็ญประโยชน์ โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ กิจกรรมวันดีศรีคุณธรรม กิจกรรมเสริมสร้างอัตลักษณ์นักเรียนสวีวิทยา เป็นต้น ซึ่งจากการดำเนินการพบว่า ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เป็นไปตามเป้าหมายของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ กิจกรรมเสริมหลักสูตร รวมถึงโครงการต่างๆ ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ผู้เรียนสามารถกำหนดวิธีการเรียนรู้ตามความสนใจ ความถนัด ด้วยวิธีการและแหล่งการเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมสืบสานอ่านหนังสือพ่อ สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน กิจกรรมส่งเสริมทักษะวิชาการ กิจกรรมเก่งคณิต คิดเลขเร็ว กิจกรรมเกมกระดานถอดรหัสปริศนา กิจกรรมกีฬาเพื่อความเป็นเลิศ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีผลงานและรางวัลเชิงประจักษ์ และสามารถนำไปสู่การพัฒนาตนเองและต่อยอดในอนาคต อาทิเช่น ผลการแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ และ เจ็ดสิบเอ็ด นักเรียนโรงเรียนสวีวิทยาได้รับรางวัลอย่างต่อเนื่องในทุกปีการศึกษา มาตรฐานที่สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนมีการประชุมเชิงปฏิบัติการโดยตัวแทนภาคีสี่ฝ่าย ประกอบด้วย ผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ตลอดจนคณะกรรมการสถานศึกษา และผู้นำชุมชน วิเคราะห์สภาพปัญหาจุดอ่อน จุดแข็ง อุปสรรค และโอกาส เพื่อทบทวนการกำหนดพันธกิจและค่านิยมของสถานศึกษาร่วมกัน นำไปสู่การจัดทำนโยบายและทิศทางการบริหารงานของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลง และพร้อมรับมือกับสถานการณ์ในปัจจุบัน อีกทั้งนำผลการประเมินทั้งภายในและภายนอก มาใช้ในการเป็นแนวทางในการปรับปรุงและพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง ดังนี้ มีการสร้างกระบวนการบริหารสถานศึกษา โดยสวีพัฒน์โมเดล เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างยั่งยืน S. Synergistic การบูรณาการร่วมกันอย่างสอดคล้อง A. Adaptive การปรับตัวและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง W. Well-rounded การพัฒนาที่รอบด้านและสมดุล I. Innovative การสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อความก้าวหน้า P. Proactive การวางแผนและดำเนินการเชิงรุก A. Accountable การรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ T. Tenacious ความมุ่งมั่นและความเพียรพยายามสู่ความสำเร็จ ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้ที่มีภาวะผู้นำทางวิชาการ ตลอดจนบริหารงานด้วยหลักธรรมาภิบาล เป็นผู้มีความรู้ ความสามารถ และสามารถสร้างแรงบันดาลใจในการทำงาน สร้างความร่วมมือระหว่างคณะครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ผู้บริหารมีการสำรวจความพึงพอใจของนักเรียน ผู้ปกครอง และกรรมการสถานศึกษา เพื่อนำมาพัฒนาและปรับปรุงการบริหารงาน โรงเรียนมีการดำเนินงานตามโครงการพัฒนาบุคลากรและบริหารงานบุคคล กิจกรรมเสริมสร้างขวัญและกำลังใจ กิจกรรมส่งเสริมศักยภาพครูสู่มืออาชีพ โดยมีการพัฒนาความรู้ พัฒนาทักษะวิชาชีพ การแนะแนวให้คำปรึกษา มีการติดตามผลการพัฒนาที่นำไปสู่การปฏิบัติของครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้ดำเนินการด้านการจัดการเรียนการสอน และนิเทศผลการกำกับติดตามอย่างต่อเนื่อง โดยมีการนิเทศภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ปีการศึกษาละสองครั้ง และนำผลการนิเทศมาปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีระบบเทคโนโลยีที่สนับสนุนการจัดการศึกษา มีการใช้สื่อและอุปกรณ์ที่เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมการพัฒนาตนเองของครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการปรับปรุงและพัฒนาการใช้ระบบเทคโนโลยี สื่อ และอุปกรณ์อย่างเหมาะสมกับผู้เรียน และบริบทของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีอาคารสถานที่สำหรับจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีสภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกที่เพียงพอ ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้และสนับสนุนการพัฒนาตนเองของผู้เรียน มีแนวทางและมาตรการในการรักษาความปลอดภัย โรงเรียนสวีวิทยา ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรสวี ในการดูแลรักษาความปลอดภัยของสถานศึกษา โรงเรียนมีการติดตั้งกล้องวงจรปิด เพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา และผู้ที่มาติดต่อ โรงเรียนมีการจัดการโภชนาการที่ดี น้ำดื่ม น้ำใช้ที่สะอาด มีโรงอาหารสำหรับรับประทานอาหาร มีห้องน้ำ ห้องส้วม ถูกสุขลักษณะ มีห้องพยาบาล และอุปกรณ์สำหรับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น มีกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เช่น กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมลดหุ่น ลดโรค โรงเรียนมีการออกเยี่ยมบ้านเพื่อจัดเก็บข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลและคัดกรองนักเรียน เพื่อจัดทำสารสนเทศในการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลที่เป็นปัจจุบัน มีการคัดกรองประเมินความเสี่ยงอย่างเป็นระบบ ดำเนินการช่วยเหลือนักเรียน ติดต่อประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อขอความช่วยเหลือและส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับโอกาสในการพัฒนาตนเอง ให้คำปรึกษา แนะแนว ตามความต้องการและความสนใจของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการดำเนินการประชุมผู้ปกครองนักเรียน ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก มีการให้ความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอก เช่น วัดโพธิเกษตร วัดพระบรมธาตุสวี สถานีตำรวจภูธรสวี โรงพยาบาลสวี และเทศบาลตำบลนาโพ ในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ และการพัฒนาการจัดการศึกษาที่เหมาะสม มาตรฐานที่สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนสวีวิทยา มีการออกแบบหลักสูตรสถานศึกษา และวางแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ตามบริบทของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับความต้องการของคนในชุมชนและท้องถิ่น มีการบันทึกหลังการจัดการเรียนรู้ และมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนที่หลากหลาย รวมถึงมีการประเมินผลการใช้หลักสูตรสถานศึกษา เปิดโอกาสให้ผู้เรียนและผู้ปกครอง มีส่วนร่วมในการประเมินการใช้หลักสูตร ครูผู้สอนมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ Active Learning ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่คำนึงถึงความมีส่วนร่วมตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน และความสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ ครูมีการวัดและประเมินผลผู้เรียน โดยวิธีการที่หลากหลายอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ผ่านการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและครู ในการติดตามการวัดและการประเมินผลทางการศึกษา เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนให้มีคุณภาพ โรงเรียนมีระบบสารสนเทศ เพื่อติดตามวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นรายบุคคล นำผลการประเมินผลการเรียนรู้รายงานให้ผู้ปกครองรับทราบ เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียนต่อไป จากทั้งหมดที่กล่าวมานั้น คือการดำเนินงานเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนสวีวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานีชุมพร ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน แม้สังคมจะมีการเปลี่ยนแปลงและเกิดความผันผวนมากเพียงใด คณะผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง ตลอดจนคณะกรรมการสถานศึกษา และสมาคมศิษย์เก่า ยังคงยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งการศึกษา ซึ่งเป็นรากฐานของชีวิต จึงมุ่งมั่นและตั้งใจในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ตามบริบทของสถานศึกษาอย่างไม่หยุดยั้ง ให้สถานศึกษาเป็นสถานที่ปลอดภัย เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ที่ผู้เรียนได้เติบโตตามธรรมชาติอย่างเต็มตามศักยภาพ ได้เรียนรู้และมีความสุข เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป